มีความอบอุ่นขนาดไหน ท่านเมื่อกี้ดูว่าประวัติชีวิตท่านมาเป็นยังไง
ครับโดยท่านหัวหน้าประชามาศทองมานีครับพัฒนาการอำเภอเดิมบางนางบวชจำนวนต่อไป กองทุนพัฒนาชุมชนอำเภอสามช้างโดยท่านหัวหน้าอนันต์สุวรรณประทีปครับจำนวนเงิน 13,900 บาทครับ กองทุน
ชักถอยซะแล้ว ว่า อยู่กับเรามา ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าท่านจะเป็น
อำเภอ ส่วนมากระดับจังหวัดก็ไม่มีที่ไหน ที่จะศักดิ์สิทธิ์แต่สอนอก็คือเสน่ห์บสก็คือบุญสุข ครับในอำเภอหนองยาไซเมื่อ15 ปีที่แล้ว หัวหน้าเสน่ห์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ก็ควรจะจัดสักก่อน ไม่ต้องรอให้ฝนมา ได้เป็นประจักษ์พยานและ บุญสุขพร้อมทั้งครอบครัว และสิ่งที่
ส่งเสียงหน่อย ยังไม่ประทับใจดังๆเสน่ห์ทุกคนรู้จัก คนยอมรับผมอยากให้แต่ละหน่วยงาน อีกที เพราะนั่งกันมานานแล้วเงียบเหงาเนี่ย มีความสัมพันธ์อย่างยิ่ง ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปหมดแล้วว่า ความ